ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองแนวคิดหรือเทคนิคการจัดการที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงการตลาดทุเรียน เราก็จะพูดถึงคุณภาพ แต่ในคำว่าคุณภาพเหล่านั้นก็จะมองในลักษณะของผิวภายนอกรูปทรงน้ำหนัก ความสะอาดการประปราดลักษณะสีหนามที่สำคัญก็คือคุณภาพเนื้อภายใน แต่ประเด็นวันนี้ที่เราจะคุยกันอาจจะเป็นศัพท์ภาษาที่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวสวนทุเรียนมักจะคุยกันนะครับในเรื่องของทรงผล ก็คือปั้นทรงคำว่าปั้นทรงนั้นเราก็พูดกันง่ายๆว่าเราจะต้องมีการวางแผนเพื่อให้ทุเรียนของเรานั้นเข้าไปสู่เป้าหมายคือการตลาด ทีนี้ในการตลาดเองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นบล็อกอุตสาหกรรม เราพยายามทำแล้วมันก็อาจจะออกมาในลักษณะที่ไม่ได้ตามใจทางพี่น้องเกษตรกรเจ้าของสวนหรือผู้จัดการสวน ถ้าเรามองตลาดมันก็จะมีตลาดสมัยก่อนเนี่ยครับเป็นทรง ไต้หวันนะครับเป็นทรงตลาดจีนเป็นทรงอินโดเป็นทรงตลาดภายในประเทศ อันนั้นก็คือการส่งผลสด นอกจากนี้ก็ยังมีอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาด ทุเรียนทอดนั่นหมายความว่าทุเรียนทรงใหญ่ผลโตเนื้อมาก ก็จะเป็นทรงทุเรียนทอดซึ่งราคาที่ผ่านมาในหลายๆปีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะผลผลิตมันน้อยนะครับไม่เพียงพอต่อการตลาด มาต่อมาเราก็มาพัฒนากันมาตั้งแต่สมัยปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผมเองนั้นมาเริ่มต้นในการทำห้องเย็น ของทางราชการและก็ส่งเสริมไปยังเอกชน เราก็จะเป็นตลาดทุเรียนฟรอเซนหรือตลาดทุเรียนแช่แข็ง อันนี้คือรูปแบบการตลาดซึ่งมันก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างกรณีตลาดแช่แข็งเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของทุเรียนแก่จัดทุเรียนสุกทุเรียนที่มีคุณภาพเนื้อภายใน สุกเต็มที่แล้ว อาจจะมีลักษณะรูปทรงไม่ดีนะครับแต่ผิวภายนอกเนี่ยมันก็ยังมีเงื่อนไขเหมือนกันคืออ่าก็ค่อนข้างจะสะอาด ถ้าเราจะพูดถึงรูปทรง ในลักษณะของต่อมา อาจจะเป็นทุเรียนตกไซส์ ทุเรียนตกไซส์กับทุเรียนภายในประเทศเนี่ย ก็จะเป็นทุเรียนอันเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ประเด็นก็คือเป็นผลเล็กลูกทรงบิดเบี้ยวอันนี้จะเป็นทุเรียนแกะ ซึ่งเราก็จะขายในเชิงทุเรียนตกไซส์นั่นเอง ประเด็นที่ผมเองนำเสนอนี้ก็อยากจะแสดงให้เห็นแค่ว่า ทุเรียนรูปทรงอะไรทุเรียนอย่างไรนั้นขายได้แน่นอน และยิ่งในปีการผลิตนี้ตัวเลขที่ออกมาจาก นักวิเคราะห์นักสถิติเขาก็บอกว่าปีนี้ด้วยอิทธิพลของความร้อนความแห้งแล้ง ก็ทำให้ทุเรียนผลผลิตหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับภาคตะวันออกเราแต่สำหรับผมเองนั้นก็ประเมินแค่ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดหายไป ทีนี้เรามาดูในประเด็นว่าในเมื่อเรามีทุเรียนแล้ว คำว่าปั้นทรง เป็นลักษณะของการนำพาขนาดน้ำหนักรูปทรงไปสู่การ เป้าหมายคือการตลาด ทีนี้เราลองมานึกดูครับว่าถ้าในอดีต ทุเรียนผลโตลูกใหญ่หนามเขียวตีนหนามใหญ่ปลายหนามเรียว เราถือว่าเป็นรูปทรงที่ดี ปัจจุบันกลายเป็นว่ารูปแบบนั้นเปลี่ยนไป รูปทรง ก็จะเป็นภูทรงกลม จะเป็นหนามใหญ่หนามเรียว หนามเล็ก เมื่อก่อนเขาเรียกว่าหนามลายไทย ปัจจุบันก็คือหนามเล็กเรียว ทรงกลม น้ำหนักแค่ สามกิโลบวกลบ คำว่าลบอย่างเช่นคือ สองกิโลสาม สองกิโลสี่ สองกิโลห้า ไปจนถึง สี่กิโลหนึ่ง สี่กิโลสอง สี่กิโลสาม อันนี้ถือว่าเป็นน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ เพราะว่าตลาดเขามีความต้องการที่ หก ผลต่อน้ำหนัก สิบแปด กิโล เราหารแล้วก็เฉลี่ย สาม กิโล มันจะมีใหญ่มีจะมีกลางมีเล็กปนๆกันนะครับ อันนี้คือน้ำหนัก ส่วนรูปทรง ก็ถือว่า ตามราคาที่มีการตกลงครับ เอ บี นะครับ เป็น A B C ก็คือ สี่ภูเม็ด ห้าภูเต็ม นะครับ สามภูเม็ด ส่วนเบอร์ถัดมาก็คือ สองภูสองเม็ด ก็ประมาณนี้ ก็ยังถือว่าเป็นเบอร์กล่อง แต่ว่าเป็นกล่อง จีนนะครับ กับ กล่องกรีนเกตรอง แล้วก็เบอร์อินโด ทีนี้ประเด็นอินโดเนี่ยผมก็คงไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าสถิติตัวเลขมันมันแตกต่างกัน ปัจจุบันเนี่ยในการทำตลาด ก็จะกลายเป็นลักษณะที่ จีนเป็นหลัก ดังนั้นถ้าเราจะลองมาดูในรายละเอียด คำว่าปั้นทรงก็หมายถึงในลักษณะของการนำพาทุเรียนไปสู่เป้าหมาย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของผลนั้น พลังงานที่ส่งมา มาจากไหนก็มาจากใบ ผ่านจากใบลงมาตามกิ่งเข้าสู่ก้านผล ก้านผลโต ก้านผลใหญ่ก็เท่ากับทางเดินใหญ่ เมื่อทางเดินใหญ่ การเคลื่อนย้ายพลังงานเข้าสู่ผลเข้าสู่แกนในของผลก็จะได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าก้านผลใหญ่ บางครั้ง มันก็จะทำให้ผลโตเกินไป ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าถ้าในตำแหน่ง ของกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่เปลือกหนา ถ้าเราไว้ในส่วนของทุเรียน เราจำเป็นที่จะต้องไว้หลายผลเพื่อให้การเฉลี่ยก้านของผลนั้นเขามีขนาด อยู่ในระดับปกติ เพราะถ้าก้านใหญ่ผลก็จะโตเกินไปน้ำหนักก็จะเกินกลายเป็นทุเรียนทอด ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในเมื่อท่อที่เดินลงมาคือก้านใหญ่ เราจะสังเกตครับว่าการพัฒนาของผลนั้นจะเริ่มจากด้านบน ลงมาสู่ด้านล่าง ทุเรียนที่ขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารขาดแคลนพลังงานด้านบนจะใหญ่ป้าน แล้วก้นก็จะเล็กเรียวลงเป็นด้านบนใหญ่ ก้นแหลม ในส่วนของทุเรียนที่เป็นทรงยาว ก็แสดงว่าน้ำดีอาหารดีการเดินทางเทาะดี โดยเฉพาะน้ำกับฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ก็จะกลายเป็นทรงยาวลงมา ผมลองให้พี่น้องเกษตรกรลองแบมือหงายมือขึ้นนะครับ แล้วท่านก็ลองหุบมือเข้าไป บางคนมือสั้น บางคนมือยาวถ้ายาว แล้วยาวเรียวลงมา สมัยก่อนนี่ถือว่าดูดีมากนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าโอกาสของทุเรียนลักษณะแบบนี้เนี่ย จะเป็นทุเรียนตกตกไซส์ส่งออก ตกกล่องเพราะอะไรน้ำหนักจะเกินแต่ถ้าเรา ลองแบมือ แล้วหุบมือเข้ามาเป็นในลักษณะที่ ทรงผลงอมือเข้ามานิดนึงคือไม่ยืดออกไปงอมือเข้ามาหงายมือเราจะเห็นครับเป็นทุเรียนทรงเกือบกลม ไม่กลมจริงแต่ก้นก็ยัง มีลักษณะก้นแหลมอยู่นี่คือรูปทรงที่ถือว่าปลอดภัยที่สุด กับ น้ำหนัก และการตลาดแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรา เอามือที่หงายขึ้นมาแล้วกำ ก็จะกลายเป็นทุเรียนทรงกลม ทรงเล็กจะกลายเป็นทุเรียนที่อาจจะเป็นแคระแกน เป็นทุเรียนที่อาจจะตกไซส์ จริงๆแล้ว ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะปั้นทรงได้อีกก็คือทำให้เขาโตขึ้นยาวขึ้น ในหลักการตรงนี้เนี่ยมันจึงมีหลักการสำคัญที่เราจะต้องย้อนเวลากลับไป จำได้นะครับผมนำเรียนแล้วว่าทุเรียนทรงยาว ตั้งแต่ก่อนดอกบานหลังดอกบานท่านให้น้ำมาก ยิ่งในปัจจุบันมีคำแนะนำในโลกของสื่อโซเชียล บอกว่าจากสภาวะความชื้นสัมผัสต่ำอากาศร้อนท่านต้องให้น้ำวันเว้นวันผลที่ออกมาก็คือกลายเป็นทุเรียนทรงยาวผอมและยาว ไม่ใช่ไม่ใช่ภูลวงนะครับอันนี้คือเป็นกระบวนการที่ได้รับการผสมปกติได้อย่างดีแต่จะกลายเป็นทรงยาวพอมาถึงณวันนี้ โอกาสที่จะกลายเป็นในเรื่องของทุเรียนน้ำหนักเกินก็มีโอกาส เพราะอะไร เพราะติดผลน้อยถ้าเขาติดผลน้อยน้ำหนักก็จะเกินห้ากิโลแต่ถ้าเขาติดผลมากก็จะกลายเป็นทุเรียนทรงผอม ไม่ถึงกับกระดูกแต่เป็นทรงผอมยาวเพราะเราไว้ผลมากแต่ทุเรียนทรงยาว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยชอบครับทุเรียนเหล่านี้จะสุกแก่ไวคนหนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุด ทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตรสามสิบ ยี่สิบ สิบสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบและสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสูตรเร่งดอกชาลีเฟรดสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดและสูตรสิบห้า สามสิบ สิบห้าสูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตรสิบ ยี่สิบ สามสิบและสูตรหก สามสิบสอง สามสิบสองมาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบ ที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทย ในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท๊อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมนโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วันจึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับ ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาและก็ชัยพฤกษ์เกษตรไดรส์ทู ดังนั้นในแนวทางปั้นทรงของทุเรียนตรงนี้ เราจึงมีคำแนะนำที่แจ้งไปเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับว่าท่านคงจะต้องเลี้ยงผลไว้ในระดับหนึ่ง อย่าแต่งผลให้ขาด อย่าแต่งให้เหลือน้อย หลังจากนั้น เมื่อเราไว้จำนวนผลเป็นตัวคุม ในเรื่องของคำถามที่ท่านถามว่าต้องถอยน้ำมันถอยอะไรไม่ได้แล้วครับถอยน้ำไม่ได้แล้ว เราก็จะปั้นภูกลางหรือปั้นทรงกลาง ในการปั้นทรงกลางนั้นเนี่ยก็คือให้อาหารทั้งทางดินและทางใบ เพื่อที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตให้เมล็ดทำงานเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นปัจจัยทางดินเราก็จะเริ่มเร่งปุ๋ยเข้าไป สูตรบำรุงผลท่านเลือกได้ครับท่านอาจจะเป็นสูตรถ้ามันมีการแตกใบอ่อนก็สูตรเสมอถ้าไม่แตกใบอ่อนก็สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ อาหารเสริมก็จะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอน ที เค ซอยห้า เราก็จะเพิ่มทางดินเข้าไป น้ำเราก็ให้เป็นปกติ ส่วนที่ผล ที่ใบที่ผลเราอาจจะต้อง ช่วยกระตุ้น ให้เขาเบ่งภูกลางนั่นก็คือการใช้ปุ๋ยอย่างเช่น สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม มีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนซึ่งเรามีทุกบริษัท ท่านอาจจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผสมกันเสร็จแล้วเช่นเซเนกอน สองพัน ที เค Booster Speed Boom อะโทนิกจะเป็นตัวปั้น พลังงานทั้งเป็นกลุ่มพลังงานทั้งอะไรฮอร์โมน เอ็น เอ เอ เช่นออกซิน ที่เป็นชื่อการค้านะครับของบริษัทโซตัสเราก็จะต้องใส่เข้าไปในอัตราที่เราให้ก็คือ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นี่คือการฉีดไปที่ใบภายในทรงพุ่มและก็ผล ใบก็จะฉีดภายในทรงพุ่มใต้ใบเป็นหลัก คือบำรุงทั้งใบและบำรุงทั้งผลอันนี้เป็นการปั้นทรงเพื่อที่จะให้เกิดการเบ่งภูกลางขึ้นมา ในกรณีที่ทรงยาว ส่วนในกรณีนี้ เราก็จะปฏิบัติต่อไป จนกระทั่ง เมื่อผลทุเรียนอายุ ห้าสิบ วัน หลังจากนั้นเราก็จะ ส่งเสริมการเจริญเติบโตเต็มที่เลยนะครับ ระยะนี้ยังเป็นระยะที่เรายังประคองและก็เบ่งภูกลางไว้ ส่วนในกรณีที่ท่าน มีทรงที่สวยอยู่แล้วก็เหมือนกับเราแบมือแต่เราไม่ยืดออกแต่เราหดมือเข้ามา เป็นลักษณะงอมือเข้ามาเราจะเห็นว่าเป็นทรงป้านบน ก้นก็ตรงกลางก็ยังเบ่งก้นก็อาจจะตันบ้างหรือแหลมบ้างเล็กน้อยอันนั้นก็คือเป็นการที่เราได้รูปทรงที่ดีแล้ว เราก็สามารถที่จะบำรุงไปตามภาวะปกติได้ ไม่ต้องไปกังวลกับสภาวะในเรื่องของขนาด เราจะพบว่าทุเรียนเหล่านี้ ประเด็นจะเป็นประเด็นตรงที่ว่า ตั้งแต่ก่อนดอกบาน เราให้น้ำครั้งเดียว ช่วงดอกบานเราก็คุมน้ำหลังดอกบานเราก็คุมน้ำมาอีกสองอาทิตย์พอผ่านสองอาทิตย์มาเราก็ยังให้น้ำเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังควบคุมปริมาณน้ำมาจนครบหนึ่งเดือน เราจะได้รูปทรงกลม แต่บางครั้งมันก็จะมีไม่ใช่ว่ากลมทั้งหมดนะครับเป็นทรงลักษณะเหมือนกลมแต่ว่าอาจจะมีสามภูเม็ดอาจจะมีสี่ภูอาจจะสองภูสองเม็ด เดี๋ยวเราก็จะไปแก้ไขกันอีกทีหนึ่งในช่วงผล อายุ ห้าสิบวันขึ้นไปหลังจากดอกบาน ในเรื่องของจำนวนผลนั้น ผมได้อธิบายไว้แล้วว่า ถ้าเป็นทรงยาวเราอาจจะต้องไว้ผลถ่วงจะมี ทรงยาวลูกหนึ่งทรงกลมลูกหนึ่งอยู่ในขั้วเดียวกันก็ต้องเก็บไว้ครับเพราะเอาไว้เป็นตัวถ่วงดุลแต่ถ้าเป็นกรณีทรงกลมเช่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดีดหรือตัดแต่ง ในสาระเมื่อวานนี้เอาลูกบิดลูกเบี้ยวลูกงอลูกน้องออกไปได้ แต่เราก็ยังต้องเหลือจำนวนผลไว้เป็นสามเท่าเช่นกิ่งนี้เราจะไว้สามผลเราก็ต้องไว้อย่างน้อยเก้าผลเพื่อให้เกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันภายในตัวเองและเป็นตัวถ่วงดุลเพื่อป้องกันสภาวะใบอ่อน เราไม่มีการแต่งขาดนะครับ กรณีที่ท่านจะแต่งขาด ย้ำว่า ท่านต้องเข้าใจแล้วว่าหรือท่านต้องสามารถมีความสามารถในการคุมใบได้ เพราะผลระยะนี้เนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ วันเป็นระยะอันตรายมากถ้าท่านแต่งขาด เช่นต้นนี้เราจะไว้ห้าสิบเราก็ตัดไปเหลือห้าสิบ โอกาสที่ทุเรียนเหล่านี้จะไปอยู่ที่พื้นดินมีสูงมากเพราะเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนยิ่งตอนนี้อากาศก็เอื้ออำนวยอยู่ ดังนั้นในทุเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเราได้พื้นทรงดีแล้ว ไม่ยาว แต่อาจจะลักษณะบางทีหนามอาจจะแดงบ้าง ลักษณะผิวอาจจะไม่สวยสดใสบ้างไม่เป็นไรครับตรงนี้เราตบตกแต่งได้ นอกจากการปั้นทรงเราก็ยังตกแต่งผิว เพียงแต่ว่าในระยะนี้ เราก็ให้น้ำให้อาหารในระดับที่ปกติ พอดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปได้ เราจะไปเร่งเต็มที่ ก็ต่อเมื่อหลังจากผลทุเรียนผ่านห้าสิบวันไป พอผ่านห้าสิบวันไปเนี่ยน้ำจากเว้นสอง ท่านอาจจะเป็นวันเว้นวัน ปุ๋ยที่เคยให้ครั้งละ หนึ่งกิโลกรัมหรือครึ่งกิโลกรัม ในแต่ละช่วงของการให้น้ำท่านอาจจะเติมเข้าไปอีก สองขีดสามขีดตามขนาดทรงพุ่มเช่นให้น้ำสองงวดเติมปุ๋ยครั้งหนึ่งหว่านในระดับการให้น้ำเพราะว่าปุ๋ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยที่ละลายเร็ว ผมเรียนนะครับว่าเรื่องนี้เรามีงานศึกษาและก็ทดสอบและก็ติดตามผลมาหลายปีก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ว่าถ้าท่านแบกภาระผลทุเรียนไว้มากท่านใส่ปุ๋ยครึ่งกิโลท่านอาจจะต้องเติม ทีละสองขีดสามขีดพร้อมกับการให้น้ำ คือหว่านไปแล้วก็ให้น้ำอย่างนี้ท่านจะได้ประโยชน์สูงสุด ตรงนี้เราต้องเติม เติมไปจนกระทั่งถึงเก้าสิบวัน หลังดอกบาน แสดงว่าหนึ่งเดือน ถูกต้องครับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเราอาจจะเติมปุ๋ยสักสองครั้งก็ได้ ส่วนในด้านของสิ่งที่เป็นตัวที่ได้อธิบายมาแล้วว่าเราจะต้องเพิ่มสี การเพิ่มสีนั้นสีของเนื้อทุเรียน มาจากธาตุอาหารคือแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนแล้วก็กำมะถัน มีอยู่ในไหนอยู่ในอาหารเสริมลูกเม็ด มีอยู่ในอาหารเสริมของทีมเกษตร ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค ซอยห้า ที เค ซอยหก เซอร์คอน ที เค พัดประมาณนี้ ในด้านของทางใบก็จะเติมทางใบ ในกลุ่มของธาตุอาหารรวม นี่เป็นประเด็นที่เราจะต้องเติมสีเข้าไปให้กับเนื้อ เติมเนื้อให้ใหญ่ให้เยอะก็ต้องมาจากไนโตรเจน ถามว่าทำไมในปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ จึงเป็นที่นิยม คือเดิมนั้นเราจะใช้ไนโตรเจนอยู่ที่ประมาณ สิบสอง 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 สิบเจ็ด แต่ปัจจุบันเนี่ยไนโตรเจนในดินมันขาดหายไปเยอะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมไนโตรเจนเข้าไปบางครั้ง ถ้าเกิดทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วผลยังอยู่ในระยะที่กำลังเบ่งเราก็ต้องเปลี่ยนสูตรมาเป็นการใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ บวกกับยูเรียลงไปอีกสองขีดสามขีดตามขนาดทรงพุ่มเพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้เนื้อเขามากขึ้น เพิ่มเนื้อเพิ่มสีไปในเวลาเดียวกันสำหรับกลุ่มที่ต้องการที่จะ เร่งทั้งการเก็บเกี่ยวแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะวางแผนใหม่คือ เป็นผลทุเรียนรุ่นหลังซึ่งอาจจะขาดตลาด เราก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไป ทำขนาดนั้นเราก็ปั้นทรงไปก่อนครับใส่ไนโตรเจนราดอาหารทางดินพ่นทางใบพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง ตัวที่จะไปช่วยในลักษณะเจาะผลก็คือต้องพ่นที่ใบ แต่ถ้าในกรณีที่ผิวของใบเออโทษนะครับของผิวของหนามเนี่ยไม่สดใสท่านต้องการให้หนามสดใสเราก็ยังมีวิธีการพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรงนะครับมียูเรีย สามขีดชนิดพ่นหรือครึ่งกิโลกรัมมีซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตมีในกลุ่มพลังงานน้ำตาลทางด่วนน้ำตาลทางด่วนเนี่ยปัจจุบันมีมากมาย หลายท่านบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวมันเป็นเชื้อราพี่น้องเกษตรกรครับ ระหว่างการที่ได้ประโยชน์จากปัจจัยกับการระวังเชื้อราเชื้อรามันจะเอาอะไรมาเกิดครับในช่วงนี้เพราะเราพ่นแค่ไม่กี่ครั้งเราพ่นน้อยอากาศก็แห้ง การที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องตกค้างและก็พ่นกันนานหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตัดประเด็นตรงนี้ถ้ากลัวนักเราก็ใส่ สารกำจัดเชื้อราเข้าไปเราจะได้อะไรได้หนามได้สีผิวที่สดใสขึ้นมา สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ